เจ้าปักเองเลยเฒ่า เดี๋ยวรอพระ รอพระ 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 เป่าแคนรอพระ โอ้โห ตูด โอ้โห พุ้นน่ะ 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 อุ้ย จันเจ้าอยากไปนำ จันเจ้าอยากไปด้วย จันเจ้าอยากไปด้วย
ยก เดินย่างขาลุกแมงบน บน ยก เออ ยก
เจ้าไปนำบ่ เจ้าไปนำบ่
เจ้าอยากไปนำ บ่ได้ไปไสดอกลูก ไปหน้าบ้าน ไปหน้าบ้าน น้องดาวเอาพวงมาลัยไปห้อยข้างใต้เด้อ
ขึ้น
เอาพ่อหยิบพวงมาลัยให้ดาวไปห้อยข้างใต้ อะไรถือเอา
บน ครับ เอา
นี่วางนี่ละ
เจ้าเนี่ยบน
นี่ละวางนี่ละ มาเดี๋ยวแม่ ไปวัด ไปเอานี่กะต่าไปวัดเด้อ ไปกะย่าก่อน เนี่ยน้องดาวไปวัดครับ ไปทำบุญที่วัด สายแล้ว ย่างไวๆ มันสิบ่ทันพระ พ่อตื่นสายให้ลูกตื่นสายนี่ สายแล้วเห็นไหม เดินเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทันพระ เด็กชายดาวมงคลไปทำบุญครับวันนี้ แล่นแล่นแล่น ล้มเลยอย่าลุกเด้อ คลานมาต่อเลย สายแล้ว <laughs> แม่นตั๊วเนาะ ล้มแล้วก็อย่าลุกเนาะ คลานมาต่อ สายแล้ว นักเลงเลยวะ ย่างลัดเฮือนเพิ่นเลยวะ ของแท้ ของแท้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เดินอย่างเร็ว โอ้ ถือตะกร้าแบบมุ่งมั่นมาก มุ่งมั่นมากเลยนะคะ ดู กับข้าวเยอะ วันนี้เราได้ลาบหมูหนึ่งหม้อนะคะ แล้วก็ของหวานอีกนะคะ สี่ชุดใหญ่นะคะ โอ้ ดู แม่บอกว่าล้มแล้วอย่าลุกแม่นบ่ คลานมาต่อ ย่างบักอย่างไวเลยวะ ไปเลยครับ โอ้โห ย่างไวคัก ดูอ้วนๆ แบบนี้ไม่ช้านะ เดินเร็วมากเลย แม่เดินตามไม่ทันเลย FC ดู เตรียมแคนมาด้วย โอ้โห มาแค่นี้ก็พกแคนมาด้วย ดาวต้องเอิ้นหาหลวงตาบานแล้วว่านี่ แม่นบ่ หลวงตาบานอยู่ไสน้อ <laughs> ดาวต้องเอิ้นหาหลวงตาบานแล้ว
ให้เขาลุมให้ตายเลยไอ้สามตัวเนี้ย
โอ้ แต่ฝุ่นไงงอกไม่ยากเลย
ข้าว
เดี๋ยวเอิ้นหลวงตาบานให้ นั่นดี เดี๋ยวรอพระ รอพระ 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 เป่าแคนรอพระ โอ้โห ตูด โอ้โห เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
ครับ เอา มา ภาพนี้ ภาพนี้ ครับ ครับ
เจ้าปักเองเลยเฒ่า เออ น้องดาวกราบพระนำลูก เออ เออ สาธุ
เอา พระ อาจารย์ก็ไปไม่มีอะไรครับ
นั่นก็ได้ดอกค่ะอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์นิมนต์ครับ ยืนข้างในก็ดาวดิ ข้างใน เอา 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 เอาไปลูก เอา อาจารย์ตีก่อน ตี เฮ้ย ครับ ครับ ลุก ครับ ครับ
เออ
ครับ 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 ลุกไป ให้ตามเขา
เอารับพรแน่ พุ่นแก้วน้ำอยู่พุ่น น้ำมาหยาด
จับดีๆ ลงดิ เออ เอา โอ้โห นะ โอ้โห นี่มาเยี่ยมนะ เอา
ป้า <laughs> ขี้โพดสวดเรา
เอา
สาธุ โอ้ ชุดปี ชุดปี ซิปหลุด ลืมหุดฟิป ดาวลืมหุดฟิป เออ ฟิปหลุด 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 <laughs> ชุดปี <laughs> วันนี้ดาวก็ได้มีโอกาสมาทำบุญนะคะ
<laughs>
ลืมหุดฟิปอาจารย์ว่า <laughs> ดาวลืมหุดฟิปอาจารย์ว่า <laughs> โอ้ อาจารย์กับน้ำเทนคือกันได้ลืมหุดฟิปพะนะ
สวัสดีครับ มาเร็ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เสียง
เออ